ประมาณนี้ใช่ไหม ไม่รู้ ไซส์แบบนี้โอเคไหมไซส์แบบนี้โอเคไหมหรือว่าเรื่องเล็กกว่านี้ ใหญ่กว่านี้ อีกอันหนึ่งอะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะนักกีฬาค่ะ นักกีฬา รายงานตัวด้วยนะคะ รายงานตัวพร้อมยื่นหลักฐานนะคะว่าตัวจริงมาหรือเปล่านะคะ เพราะวันนี้มันเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆนะคะ โดยพบกันที่สนามโรงเรียน 300 ยอดวิทยาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสนามที่กว้างใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นทัศนียภาพได้อย่างรอบด้านกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะดังนั้นท่านใดนะคะ ที่
ไซส์ใหญ่เล็ก
มาแล้วตอนนี้ยังไม่มีที่นั่งแนะนำค่ะ เรามีสแตนถาวรนะคะสแตนถาวรและในช่วงของการแข่งขันค่ะ พบกับทีมพากย์มืออาชีพนะคะ รู้สึกว่ามีการไลฟ์สดด้วยนะคะ คุณครูหมอนอิง
ค่ะ
และไปดูได้ที่ช่องไหนคะ เพจไหนคะ เพจ NUSSPORT ค่ะ
เพจ ค่ะ
ไปดูกันนะคะ ยื่นหลักฐานที่ฝั่งนู้นเลยค่ะลูก นักกีฬานี่เขาคัดฝีมือหรือคัดหน้าตาคะลูกหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
เตรียมอุดมศึกษา
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี ถุงเท้าสีจัดจ้านมากจ้า
ค่ะ
ดูซิว่าฝีแข้งจะจัดจ้านด้วยหรือเปล่านะคะ
นี่เขามีกองเชียร์นะคะ
กองเชียร์เสียงดีมากขอเสียงอีกทีหนึ่งค่ะ
วู้
เตรียมปานเตรียมปานขอเสียงหน่อยค่ะ ได้ค่ะได้ลูกมา1เม็ดนะคะ
<laughs>
เป็นการตบท้ายค่ะ นักกีฬาเตรียมปานนอกจากเตรียมปลาแล้วยังเตรียมพร้อมมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักกีฬานะคะ แล้วก็กองเชียร์นะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ก
กองเชียร์คัดหน้าตามาเหมือนกันนะคะ ดูแบบว่าวิ้งมาแต่ไกลแล้วดูไกลๆนี่รู้เลยว่าหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
สาวปราณนะคะ สาวปราณ
ค่ะหนุ่มบาวกับสาวปราน
หนุ่มบาวอยู่นี่นะคะ สาวปานอยู่นู่นค่ะ
<laughs>
วันนี้เนี่ยท่านชมไลฟ์สดนะคะ NUSSPORT ใช่ไหมเอ่ยนะคะ น่าจะมีนะ
ค่ะ
และสามารถติดตามรับชมภาพนิ่งนะคะ กิจกรรมได้ที่
นัสปอร์ต
เพจ ของโรงเรียน300ยอดวิทยาคมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ หากใครยังไม่ทราบ
ค่ะปรบมือให้สาวจีนที่สวยที่สุดในโลกค่ะ ว้า
นะคะ
ว
นี่ก็เพิ่งเดินทางลงเครื่องนะคะ
นี่ค่ะ
จากปักกิ่งนะคะ เบจิงนะคะเบจิง
ค่ะ 他们是很漂亮
อ่า
ต้องจีนนิดหนึ่งอ่ะจีนนิดหนึ่ง
ค่ะ
พวกเธอดูสวยมากค่ะ สวยในความคิดของตัวเองนะคะ
ค่ะ
你好哇你叫什么？
<chuckles>
ไม่ค่ะ <laughs> เอ๊ะคนนี้เขาอยู่ห้องจีนด้วยเหรอ <laughs> หน้าได้อยู่นะหน้าได้จีนจีนอะไรอยู่ จีนอะไรคะ จีนเทาเลยค่ะ วันนี้มาในแนวจีนเทานะคะเพราะแต่งหน้าออกเทาๆนะ
ค่ะ แบบเขาเรียกว่าแต่งขึ้นทีละคนนะคะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็คือเวลานั่งเลือกนั่งด้วยต้องนั่งกับครูหมอนอิง
อ่า
แล้วก็คุณครู <laughs> อ้อมนะ
<laughs> อ้าวนะคะ <laughs>
แล้วจะได้กลับโรงเรียนไหมคะ
ได้สิคะ
แน่คือสวยไงเขาเลือกนั่งกับคนสวย
อ๋อ
วันนี้ครูอ้อมสวยมาก
ถูกต้องค่ะ
สวยจนไม่กล้าอยู่ใกล้เลยค่ะ สวยอะไรขนาดนี้คะ
<laughs>
ค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้แดดดีนะคะคุณครูประเทือง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ แล้วเราก็หันไม่ใช่
<laughs>
<laughs> หันหลังให้แดด
หัน หัน <laughs> หลังให้แดดนะคะ
หันหลังให้แดดด้วยนะคะครูตินหันอะไรให้แดดหรือเปล่า ไม่นะคะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครูตินนะคะ วันนี้วงโยธราทิตโดยครูตรินคงอยู่สุขนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แสดงที่สวยสดงดงามใช
คุณครูดาวรุ่ง เย็นใสของเรานะคะ
่ แล้วก็ฝากนิดนึงค่ะ คุณครูหมอนอิงคะสำหรับทีมแต่ละทีมที่มาแข่ง
คอนดีเจ
ร้านป๊อปคอร์นก็ไม่ได้ไปเพราะว่าไปภาคฟุตบอลเหมือนกันค่ะ
อ๋อเสียดายนะคะวันนี้
งานนี้ก็เลยไม่ได้มาโชว์ตัวนะคะ
ค่ะ
เมื่อเช้าป่วยอยู่นะคะป่วยแต่ว่ายังลุกขึ้นมารีดผ้าให้เมียอยู่
<laughs> อ๋อเห็นไหมล่ะคะพ่อบ้านที่ดีนะคะ เออ
<laughs> แต่มี ค่ะอย่ารอให้จับไมค์ค่ะไมค์ไหนคะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
อะไรเล่นใหญ่คะ <laughs> เออ เล่นใหญ่ค่ะ เล่นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เนี่ย นอกจากความยิ่งใหญ่เราเนี่ย เรา งัดรถแบ็คโฮมาช่วยเชียร์ด้วยเลยนะ
<laughs> รถแบ็คโฮก็
ค่ะ
โบกไม้โบกมือนะคะ
ใช่แล้ว
ในการ <laughs>
เป็นส่วนหนึ่งอะเป็นพ็อปที่ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ค่ะ เป็น เป็นฉากที่เราได้เตรียมไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วจะเอามาตักช่วงที่ว่าพิธีเปิดค่ะ
ฝุ่น อ่า
ให้นักกีฬาถือถ้วย แต่นี้
อ่า
ผอ.กลัวสนามจะเสียนะคะ ก็เลยให้อยู่ด้านข้างแทนค่ะ
ใช่ค่ะ ริมๆนะคะอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ เป็นการจำลองสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ PM 2.5 ว่าเราควรเตรียมตัวรับมืออย่างไร
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ถ้าคุณมีแมสใส่พัฒนาการปราณบุรีพบกับวันทามาริอาค่ะ
ค่ะ
นี่ชุดสีแดงขาว
นี่เขามาหลายเป็นลุ่มแม่น้ำเดียวกันนะคะ
ลุ่มแม่น้ำเดียวกันค่ะ
แต่ทางด้านซ้ายมือของดิฉันค่ะเป็นลุ่มแม่น้ำอเมซอนค่ะ
เป็นอะไรคะ ลุ่มแม่น้ำอเมซอนค่ะ เป็นงูอนาคอนดา
<laughs> <laughs>
อนาคอนดาซึ่งน่าจะเป็นไงคะ
ค่ะ อ๋อ น่าจะเขมือบไปหลายใช่ค่ะ
เขมือบจระเข้ค่ะรูปจระเข้ลุ่มแม่น้ำอเมซอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะอยู่ได้อีกหลายวันค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เวลาที่งูอนาคอนดาตัวใหญ่เพราะว่าเขาอ่ะกลืนเลยโดยไม่เคี้ยวค่ะ
อา นี่เลยนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะกลืนเลยโดยไม่เคี้ยวเหมือนกัน
ใช่ เพราะฟันไม่มีแล้ว <chuckles>
เพราะดู ไม่มีฟันแล้ว
เพราะไม่มีฟันแล้วนะคะตอนนี้ <chuckles>
วันนี้ขอบคุณสำหรับทีมพยาบาลนะคะอาจารย์พันนีคุเสมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูแลเรื่องของการพยาบาลด้วยค่ะและถ้าท่านหิวนะคะวันนี้มีบูธอาหารนะคะมาให้บริการค่ะอยู่ทางด้าน หน้า อาคาร6นะคะ ที่ แนวจอดรถเดิมค่ะวันนี้
ค่ะ
เนรมิตเป็นศูนย์อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
มีทั้ง 3 วันเลยใช่ไหมคะครูประเทือง
มี 3วันเลยค่ะอาหารที่แนะนำนะคะวันนี้ถ้าไม่ได้ทานข้าวมาขนมจงขนมจีนมีค่ะ
อา อา ขนมจงนี่เป็นยังไงคะ
ขนมจงก็คือเป็นช่องที่1ของขนมจีนค่ะ
<chuckles> อ๋อ Verb 1 Verb 2 นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
มีร้านลูกชิ้นนะคะ
มีลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้น
มีร้านอะไรพูดโปรโมทค่ะโปรโมท
มีไหมคะ เราอัดฉีดได้นะคะ อัดฉีดได้
ใช่ค่ะ มีร้านของบริษัทสร้างการดีของโรงเรียน300ยอดวิทยาคมด้วยค่ะ
ถูก ใช่แล้วค่ะ เป็นขนมนะคะ
ไปอุดหนุนได้ค่ะ
อืม
อันนี้ขนมจงอยู่นี่ใช่ไหมคะ
อา
ประธานบริษัทเหรอคะท่านประธานบริษัทโอ้ย
<chuckles> อา
เลิศมากแม่ ท่านประธานคะจักรแล้ออกค่ะเสื้อหลุดค่ะ ท่านประธานคะเสื้อเอาไม่อยู่แล้วค่ะท่านประธาน
อา ค่ะ
แล้วสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้เวลาใกล้จะ
ไม่มีมีผ้าห่มอย่างเดียว <chuckles>
โอ้ค่ะได้เวลาในช่วงของการแข่งขันแล้วนะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพบกับทีมงานภาคนะคะ ซึ่งทีมงานก็จะไม่ใช่เรานะคะ
ใช่ค่ะ
รอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะคะ
รอสักครู่นะคะ ค่ะ
จะแข่งขันNUSSPORT U18 ทั้งทีนี่มันซีซั่น3แล้วธรรมดาได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ค่ะไม่ได้มันเสียชื่อค่ะ
้ ค่ะ
แล้วที่300ยอดวิทยาคมวันนี้เป็นไงคะไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะเรานี่แค่กีฬาในโรงเรียนเรายังไม่ยอมกันเลย
ถูกต้อง ไม่ยอมมาใช่
วันนี้10โรงเรียนเจอกันธรรมดาได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ค่ะไม่ได้จริงๆต้องบอกไว้เลยค่ะ
้
ต่อหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณหน้าม้าของเรานะคะจ้างเดี๋ยวไปเลี้ยงขนมจีบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เนื่องจากวันนี้ขายขนมจีบค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้วัน
วัน
วาเลนไทน์
พรุ่งนี้วันวาเลนไท
ขายขนมจีบในที่นี้นี่ไม่ใช่ความหมายโดยในนะความหมายโดยตรงเขามีขนมจีบขายค่ะ
น์ ค่ะ อา
สภานักเรียนขายค่ะใช่ไหมแก้ม
อ๋อ
ถูกต้องอะไรนะคะไม่ได้นะคะครูอันไข่อันนี้ทานได้เลยไม่ต้องเลียค่ะ
เออ เออ
ครูอันเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นไข่พะโล้แล้วแหละนั่นน่ะ
อา โอ้ <chuckles> ต้องมีฟองเต้าหู้ด้วยนะคะไข่พะโล้ของจริง
ค่ะ นี่คุณหมออิงยั้งหน่อยนะคะ ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้
ใส่ไม่ยั้งเลยเดี๋ยวลูกคลอดก่อนกำหนด
6 เดือน <laughs> 6 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้
6 เดือนแล้วนะคะ
แต่ไม่หวั่นนะคะ
ยังไม่หวั่นเลยนะคะ
ในการพาก
หมายถึงกิโลก็ยังไม่หวั่นเลย
กิโลไม่หวั่นเลย
ยังขึ้นชั่งได้อยู่เหรอคะ
ยายอยู่ค่ะ
ยังได้อยู่ค่ะเลิศมาก
ขึ้นได้ทีละคนนะคะ <laughs> ตอนนี้รอบข้างเราก็มีนักเรียนนะคะมา
<laughs> มีนักเรียนใช่ไหมคะ
จากโรงเรียนสามระยะวิทยาคมนะคะ มายืนด้อมๆมองๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่แน่ใจว่าสอดส่องสิ่งใดนะคะ
อา อา ค่ะ
นักกีฬาหรือเปล่า
วันนี้
ค่ะ
ท่านมาให้กำลังใจไม่ว่าทีมของท่านจะแข่งหรือไม่แต่การมาดูให้กำลังใจนักกีฬานะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นน้ำใจอย่างหนึ่งที่เราจะมอบให้กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้กองเชียร์ทีมเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีพร้อมมากนี่
พร้อมมากนะคะ ขึ้นสแตนเชียร์แล้วนะคะ
มีเด็กอาชีวะมาด้วยนะคะ เห็นแล้วรู้สึกใช่ไหมเขามีเสื้อช็อปนะคะ มีเสื้อช็อปนะคะ
เสื้อช็อป
มีเสื้อช็อป เป็นเสื้ออะไรนะคะ เสื้ออะไรนะคะ เสื้ออะไรคะ
เสื้อช็อปไหมคะมันจะเห็น
อ๋อทรงเหมือนเสื้อช็อปใดช็อปหนึ่งนะคะ
อาจจะเป็นธีมของเขาหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ของเราก็ช็อปเหมือนกันค่ะ Shopee ค่ะ <laughs> ซื้อมาจาก Shopee
<laughs> เออ
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอทีมพากย์นะคะ ขออนุญาตเราสองคนจะได้ทำหน้าที่พูดไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวทางทีมผู้จัดนะคะก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะคะในการปล่อยตัวนักกีฬา
ค่ะ
นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเลิศเลอ แน่นอนนะคะ
นี่ค่ะ ขนมจีบมาแล้วค่ะอาจารย์ประเทืองค่ะ จากสภานักเรียน
มีรีวิวขนมจีบจากสภานักเรียนโรงเรียนสามพระยาวิทยาค
โอ้โห
มครูเต้ผู้ดูแลนี่รีบเอามารีวิวกันเลยค่ะ
ค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงคะ สีกระ ปากเต็มคำมากๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะหมูเน้นๆนะคะ
ถ้าใครปากไม่ใหญ่พออย่างเราสองคนให้ค่อยกัดทีละครึ่งนะคะครึ่งคำค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทีมงานสาวจีนเนี่ย
ซึ่ง
ทานได้เลยครั้งละ3ชิ้นนะคะลูก
ค่ะ อันนี้เขาสามารถเก็บไว้ในกระพุ้งแก้มได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเก็บไว้กินในยามที่หิวได้ด้วยค่ะ สะสมไว้ที่กระพุ้งแก้ม
<laughs> ค่ะ ก็เราทางสภานักเรียนเนี่ย
ไม่นอกจากนี้แล้วค่ะ ก็ชิ้นหนึ่งสามารถเก็บไว้ได้กินนานๆ เพราะว่าเขาลักษณะเป็นการเคี้ยวเอื้อง
ใช่ <laughs> ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ สนามกีฬาที่โล่งๆนะคะ ก็มาจากพวกสาวจีนนะคะ สภานักเรียนนี่ก็ ที่ ขนมจีบเนี่ยลูกใหญ่ อุ้ย พร้อมหรือยังคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้กรรมการนะคะ ส่งสัญญาณนกหวีดแล้วค่ะ
ส่งสัญญาณนะคะ
เอาอะไรคะ เอา20 บาท ตอนนี้มีใครจะออเดอร์ขนมจีบไหมคะท่านรอง เขามี บริการ Delivery ค่ะ ท่านรองคะ
ขนมจีบ
ขนมจีบเขารับออเดอร์อยู่สนใจไหมคะท่านรองสนใจค่ะ
หมูเยอะๆนะคะแป้งหนาๆนะคะ
ท่านรองรับเท่าไหร่ดีคะขนมจีบกี่บาทคะ
5 ลูก 20 ค่ะ
สั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเขามาส่งให้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ 5ลูก
กี่ลูกคะกี่ลูกคะ ก็ไม่นู่นไง เดี๋ยวเด็กเขามาส่งเขามี
นี่
จะหมดแล้วเหรอคะ
อาจจะหมดแล้วขอบคุณค่ะ
อ๋อท่านรองอดแล้วล่ะค่ะ
โอ้
ท่านรองไม่ไวพอนะคะ